ขอน้อมกราบพระอาจารย์ธีระ พระไร้นามแล้วก็สวัสดีอาจารย์ทุกท่าน สวัสดีพี่น้องในกลุ่มปัญญาวิมุตติทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้านางเนตรดาวชาฟ บ้านเกิดอยู่อุดรธานีค่ะ ปัจจุบันก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่เยอรมนีค่ะ ยอมให้ใช้ชื่อรูปเสียงและข้อมูลที่จำเป็นเพื่อทำสื่อของกลุ่มปัญญาวิมุตติ เพื่อเผยแพร่ธรรมะให้เป็นธรรมทาน และเพื่อประโยชน์ต่อคนฟังค่ะ สามารถเผยแพร่ได้เป็นสาธารณะทุกช่องทาง และใช้ได้ตลอดไป ข้อมูลที่ให้เป็นมุมมองส่วนตัวจากประสบการณ์ของดิฉันเองค่ะ ก่อนมาฟังธรรมะของพระอาจารย์ธีระพระไร้นามนะคะ ประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรมมีเยอะมากค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เอาตัวไปปฏิบัติตามวัดตามสถานที่ต่างๆที่ดังๆนะคะ ที่ว่าดีว่าเจ๋งนะคะ นุ่งขาวห่มขาวแล้วก็เดินจงกรมนั่งสมาธินั่งทำตัวนิ่งๆอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก บางทีก็กำหนดพุทโธพุทโธตามลมหายใจเข้าหายใจออกค่ะ ก็มีความยากลำบากนะคะ ก็มีความทุกข์อยู่เต็มหัวใจเหมือนเดิม หาทางออกไม่เจอค่ะ สิ่งที่แสวงหาตามหายังไม่เจอนะคะ ค้นหามาตลอดทั้งชีวิต ห้าสิบ ปียังไม่เจอหนทางออกเพื่อแนวทางพ้นทุกข์ค่ะ ของดีของวิเศษอยู่ไหน ยังไม่พบทางสว่างนะคะ ดิฉันก็ต้องการเพื่อจะหลุดพ้นจากความทุกข์ที่เต็มอยู่ในหัวใจดวงนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็หมดหวังนะคะ ก็อยู่มาวันหนึ่งพระพี่ชายได้ส่งคลิปธรรมะพระอาจารย์ ธีระพระไร้นามนะคะ มาให้ฟังนะคะ ฟังแล้ว ร้องโอ้ว้าวนะคะ ธรรมะอะไรทำไมฟังแล้วเข้าใจง่ายลัดสั้นตรง ฟังแล้วสนุกสนานด้วยได้ธรรมะด้วยค่ะทันสมัยมากๆตื่นเต้นนะคะ ไม่น่าเบื่อเลยค่ะ ไม่ง่วงเลยค่ะ สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆค่ะค่ะ ฟังธรรมะพระอาจารย์แล้วก็รู้สึกว่า ใช่เลยใช่เลยแม่นคักเงือดไหลค่ะ ธรรมะปรากฏอยู่กับเราตลอดแต่ทำไมเราไม่รู้นะคะ จะอย่างนี้เลยค่ะ ทำไมไม่เคยมีใครในโลกนี้มาพูดมาชี้แนะมาสอนให้เคลียร์ชัดๆแบบนี้ จะเกิดสภาวะปีตินะคะ ตื้นตันอึ้งถึงความมหัศจรรย์อยู่พักหนึ่งนะคะ โอ้ยเราเนี่ยช่างมืดบอดมานานแสนนานเหลือเกินค่ะฟังธรรมะแล้วมันจะโล่งโปร่งเบาเหมือนห่อได้ยังไงงั้นเลยค่ะฟังธรรมะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะคะก็ติดเหมือนกับหนัง ซีรีส์เกาหลีเลยค่ะคอยลุ้นตอนต่อไปตอนต่อไปนะคะค่ะสิ่งที่สังเกตที่เห็นได้ชัดในชีวิตของตัวเองนะคะที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะก็คือแต่ก่อนนะคะถ้าสามีด่าอะไร มานะคะจะปี๊ดสุดๆนะคะแล้วก็จะด่ากลับทันทีให้สะสมแก่ใจค่ะสิ่งที่แสดงออกไปไม่น่ารักเลยค่ะค่ะตอนนี้ล่ะคะ สามีด่ามาค่ะ ดูที่ใจตัวเอง มันก็จะกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมนะคะดูลงไปค่ะ กระเพื่อมกระเพื่อมแล้วมันก็จะค่อยๆสงบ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 ลงนะคะแล้วในที่สุดไม่น่าเชื่อเลยค่ะมันก็จะสลายหายไปโดย ธรรมชาติค่ะหายไปแล้วก็ ไม่มีด่า สามีกลับนะคะ จบอยู่ตรงนั้นค่ะไม่มีด่ากลับค่ะเห็นไหมคะ มหัศจรรย์ฟังธรรมะมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะฟังธรรมะทุกวันทุกวันค่ะตอนนี้นะคะก็เปรียบเสมือนจะมีวัดอยู่ที่จิตใจของตัวเองตลอดเวลาวัดก็คือสถานที่ปฏิบัติธรรมจิตจะตื่นรู้อยู่ภายในนะคะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีตัวตนไม่มีเราไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราค่ะ เราก็จะไม่ให้คุณค่า ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วนะคะ แต่ก่อนปรุงแต่งยึดมั่นถือมั่นอย่างนั้นอย่างนี้ก็จะเกิดทุกข์ในใจมากๆเลยค่ะตอนนี้ เราก็จะรู้ว่าเขาเป็นเพียงอาการตามตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นอยู่ภายนอกตามเหตุตามปัจจัยของเขาอย่างนั้นเองค่ะจิตเดิมของพวกเราก็เป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์นะคะเขาก็จะใสๆของเขาอยู่อย่างนั้นไม่มีอะไรทำอะไรเขาได้เลยค่ะแค่ปล่อยไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราแค่นี้ เราก็ลอยแล้วค่ะ การดำเนินชีวิตก็เป็นไปตามปกตินี่นะคะแต่ว่า จิตจะตื่นรู้อยู่ภายในจะเห็นความคิดนึก ความคิดอะไรก็รู้นึกอะไรก็รู้อารมณ์อะไรเกิดขึ้นก็รู้อาการอะไรเกิดขึ้นก็รู้กำหนดรู้ไปเรื่อยๆจ้ะ เราก็จะร้องอ๋อ เขาเป็นเพียงธรรมชาติไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรานะคะเขาก็เกิดขึ้นแล้วก็สลายไปเองเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้นทั้งวี่ทั้งวันค่ะ ไม่แบกไม่ถือแค่ปล่อยแค่นี้เองค่ะค่ะ ดาวก็ ขอเชิญชวนปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเพื่อนๆพี่น้องลูกหลานเหลนโหลนทุกท่านนะคะ เชิญค่ะเชิญมาทดลองเชิญมาฟังธรรมะ กันนะคะเร็วๆค่ะไปหาฟังธรรมะเร็วๆเลยค่ะ ท้าพิสูจน์เลยนะคะ ก็มีหลากหลายหลายภาษาทั่วโลกหลายช่องทางค่ะ ติ๊กต็อก นะคะมีหลายๆหลายๆช่องทางค่ะขอเน้นเลยนะคะว่า กลุ่มปัญญาวิมุตตินี้ไม่มีการเรียรายเงินใดๆทั้งสิ้นค่ะไม่มีค่าสมัครแล้วก็ไม่มีการทำกฐินผ้าป่านะคะเอาเงินซื้อบุญไม่มีค่ะ ค่ะ ก็ ขอจบ การเล่าประสบการณ์เพียงเท่านี้ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ จะตื่นรู้อยู่ภายใน จะเห็นความคิดนึกอารมณ์ และอาการรู้ เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา จะไม่ยึดมั่นถือมั่น ในอาการใดๆ จะไม่เกิดอีก ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เมื่อรู้แจ้งธรรมแล้ว จะบอกสอนลูกหลาน คนรู้จักให้ตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่หลงยึดความคิดนึกอารมณ์ ตราบจนสิ้นลม เป็นพุทธบูชา สาธุ สาธุ สาธุ
หากท่านสนใจธรรมะเพื่อการตื่นรู้ดูจิต พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอทปัญญาเก้าได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you for watching.